ซอยหน่อยค่อยค่อยฮู้ว่าเป็นลาบปลา
สวัสดีค่ะยายเตี้ยค่ะยายเตี้ยมื้อนี้ยายเตี้ยพาแซ่บสิพาแซ่บลาบปลาตองเด้อพี่น้องเด้อยายสิลาบปลาตองบ่แม่นลาบแล้วเด้อพี่น้องลาบปลาตองเดี๋ยวยายสิไปเก็บผักกระเดาก่อนบัดนี้ปลาตองตัวนี้ใหญ่พอยายเตี้ยเลยพี่น้องน้ำหนักนี่สิน้อยกว่ายายเตี้ยได้หน่อยนึง <laughs> โอ้ผักกระเดาเต็มต้นเลยบัดนี้ บ่พูดเห็นบ่เอาเอาละเอาได้แล้วจ้าได้แล้วจ้าบ่เอาหลายดอกเอาพอกินเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเนี่ยผักกระเดายายตอยลงมาแล้วยายสิเอาไปกินดิบก็ได้ลวกกินก็ได้พี่น้องใบมันก็กินได้อ่อนๆนะยายสิเอาไปลวกกินดอกบ่กินดอกดิบเนี่ย เจ้าของผักกระเดากับเจ้าของมะม่วงคือมดแดงเด้อพี่น้องเด้อผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บพี่น้องอย่าไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเด้อมันคนละเรื่อง ยายสิไปเอาหอมก่อนบัดเนี่ย หอมหอม เอาหอมก่อนเห็นบ่หอมเนี่ยกำลังพอกิน เอ๊ะเอาเท่านี้ก็พอละลูก อืออือพอ ไปเอาไปล้างมาเนี่ยใส่ลาบนี่ผักกระเดายายล้างแล้วเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวยายสิเอาอันเครื่องใส่หม้อก่อนต้มปลาต้มวันนี้ยายสิเอาแต่เนื้อมันพี่น้อง ลืบลืบเอาซะก่อนเนี่ยพาออกซะก่อนนะ ข้างเดียวก็ได้หลายแล้วเอาข้างเดียวก็พอดอก จังซี่มันเขาบ่มีกลางหลายเนี่ย นี่กระดูกมันสิอยู่ในนี้เลยเนี่ย ที่เราเอาไปนี่มันจะเป็นเนื้อเนื้อเลยเนี่ยเอาข้างเดียวนี่ก็พอแล้ว ข้างนี่กินได้ตำบลนึงอีกข้างนั่นกินได้จังหวัดนึง เอาข้างเดียวนี่ละ วันนี้ยายสิเอาบ่วงมาขูดด้วยบัดนี้ เอาช้อนมาขูด วันนี้ยายสิขูดเอาแต่เนื้อมันนี่พี่น้องนี่ขูดเอาแบบนี้แล้วเนี่ย ขูดเอาเขาบ่ได้ฟาก ขูดแล้วก็วางไว้จังซี่เนี่ยค่อยขูดมันสิเนื้อมันสิละเอียดเลยเนี่ยคันเราค่อยขูดมันสิละเอียดออกมาจังซี่เราก็พักไว้ก่อนแล้วก็ขูดใหม่ ขูดค่อยๆโลดอย่าขูดแห้ง ก้างก้างนี้มันอยู่ในนี้มันก็บ่ออกมา นี่ หนังมันก็สิเอาไปต้ม เนี่ยหนังมันต้ม ต้มเอาน้ำนัวมัน นี่ละเนี่ย เดี๋ยวแม่สิเอาข่าใส่ให้บักลาตำข่าก่อนนะลูก
ตำข่า
ตำปลาให้แม่นำก่อน
บ่
แม่สิซอยหอม
ตำตำข่าแล้วก็เอาปลาลงไปตำแม่นบ่
แม่นข่าแหลกแล้วเอาปลาลงไปตำ
อื
เอา
ตำบ่แม่
ตำตำข่ามุนแล้วค่อยเอาปลาลงนะลูก
แม่เราใส่อยู่ตำข่าสวัสดีครับยุดดี้ครับมื้อนี้แม่เราจะเฮ็ดลาบปลาตองสู่พี่น้องกินเด้อมาซุ่มกันครับ ใส่ซ้ำนี่พ่อบ่เนี่ย
พ่อ
ใส่ผงชูรสบ่
บ่ละเอาตำตำ ตำมันละเอียดแล้วเขายังเอาปลาลง
เอาแบบละเอียดละเอียดเลยเนาะ
เอาเอาละเอียดเรียดเอาละเอียดเลย เอาลงไปเลย
บ่เลยบ่
เอาลงไปเลย
อันนี้เครื่องนึงนะครับพี่น้องแม่เราเฮ็ด ตำเครื่องนึงอีกเครื่องนึงเอาไว้ลาบยามมื้อแลงใส่ตู้เย็นไว้ลาบก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นบ่เป็นหยัง
โอ้
ตำสองชั่วโมงแล้วลูก
โธ่
ตัวเราตัวเรา
<laughs> ผมเมื่อเอาเครื่องปั่นก่อนเด้อซั่นนะ
เครื่องปั่นบ่แซ่บ
โอ้เหนียวอยู่แม่
ตำจนว่ามันเนื้อมัน
เนื้อฟูบ่ติ
ละเอียดละออไปแล้วลูก ตำโดนเติบอยู่ดิลูก
สะโพกแม่นแม่เลือกคันไปซอยหอม
ซอยหอมใส่ลาบปลานี่อย่าซอยยาว ซอยสั้นๆบ่คือลาบเนื้อเด้
เป็นหยัง
มันคนละอย่างลูก ซอยตอนน้อยๆ
มันเป็นคาแรกเตอร์ซั่นบ่
เพิ่นพาเฮ็ดจั่งซี้
ซอยน้อยค่อยค่อยรู้ว่าเป็นลาบปลา
แม่น
ซอยยาวค่อยรู้ว่าเป็นลาบเนื้อซั่นบ่
ซั่นตั่ว แต่แต่ว่าเพิ่นตั๋วซื่อดอก ซอยจั่งใดก็จำได้คือเก่า
บ่ก็ซอยตามเรามักนี่ล่ะมักเป็นต้นก็ใส่เป็นต้น
บ่
หอมแม่ปลูกไว้งามงาม มันพอปุ๋ยบ่
มันอยู่ใกล้น้ำใกล้ปุ๋ย ใส่หอมหลายมันค่อยบ่นั่นบ่แซ่บบ่คาว
เอาเอาหอมเด้อแม่บ่เอามือ
มือแม่ก็หอมคือกันเดะลูก
สิบ่ได้กินลาบเล็บมือนางบ่บัดนี้
<laughs> โอ๊ยบ่แม่นนางแล้วเนี่ย
ซอยเร็วหลาย โอ้เหนียวตุ้ยๆเลยแม่
เอาแล้วมันแตกออกมามันได้หลายหั่นว่ะ
ตำไปเรื่อยๆแม่นบ่
ตำไปเรื่อยๆ
โอ้ผมรู้แล้วนี่ว่าเขาเอิ้นว่าตีปลากรายนะ ตีให้มันฟูนะ อันอันนี้อิหยังนะแม่
อันนี้คือน้ำมัน น้ำที่
เราสิมาใส่ปลาตอง
แม่นน้ำที่มันสุกแล้วเนี่ย
ได้แล้วบ่เนี่ย
ได้แล้วเดี๋ยวแม่สิเอาน้ำหล่อเลี้ยงให้ โอ้โหสั่นละ
เฮ็ดจั่งใดต่อ
เอาน้ำใส่เบิ่งแม่ตักน้ำใส่ให้ค่อยตำเด้อลูกอย่าตำแรงเด้อบัดนี้เด้อ
ใส่เลย มันสิบ่กระเด็นเข้าตาบ่
มันสิเข้าตา เอาบัดนี้ ตำไปเรื่อยๆตำไปเรื่อยๆ
โอ้ผมยังบ่ตำเด้อนี่เด้อ
ผมเนียดซื่อๆบ่
อือสิเข้าตา จั่งซี้ก็ได้เนาะ
ได้
จั่งซี้ก็ได้ตั่ว คันใส่เครื่องปั่นบ่ได้แต่โดนแล้วบัดนี้
มันก็บ่แซ่บตั่ว
แซ่บ ว่าแต่ผงชูรสถึง
อันนั้นมัน อันนั้นสมัยใหม่ลูก
<laughs> มักผงชูรสบ่ติ
ได้ลูกได้เมียมาก็สิเฮ็ดสู่ลูกสู่เต้ากินตั่ว
เฮ็ดสู่หมู่สู่พวกกินนี่แหละ
สู่หมู่สู่พวก
เฮ็ดสู่แม่กินนี่แหละ
เออ
เนาะ <laughs> พี่น้องมาซุ่มกันนะครับ
เอาคนไปเรื่อยๆคนดูได้หลายคนโดนได้หลาย
มันสิฟูมันวะ
มันสิฟูขึ้นมาอันนี้น้ำเองก็เป็นสีนี่ยายเอาปลาแดกใส่น้ำน้ำปลาแดกใส่น้ำ
ใส่น้อยหนึ่ง
ลาบปลานี่เราต้องใส่น้ำปลาแดกน้ำเด้อพี่น้องเด้อคันบ่ใส่มัน มันสิบ่แซ่บ
โอ้คือเราได้ล่ะเริ่มคืออยู่เด้นี่
นี่ไป
มันได้พี่น้องลาบแล้ว
<laughs> ลาบปลาเด้อพี่น้องลาบปลาเด้อ
มันอีแล้วนี่นี่ โอ้มันดูด
นี่ละน้ำที่มันสุกๆแล้วเนี่ย
คนไปเรื่อยๆจนมันขึ้นหมดแล้วติ
คนไป
คืออย่างผมเหมือนแม่ผ้าผมเฮ็ดอันนั้นเลยเขารถซองเลย ก็คนจังซี่แหละ
เออเขาซองเฮ็ดแบบเดียวกันละ
แล้วแต่สไตล์เนาะบางบางคนมันก็บ่ได้เฮ็ดจังซี่ มันสิเอาจนล้นโคกคุณว่า
บ่ละเอาพอดีนี่ละ เอานี่อ่ะ
ผมเนี่ยเฮ็ดบ่เป็นเรื่องคัดปกติอู้แดงมันแซ่บ อู้น้ำลายแตกแล้ว ใส่ข้าวคั่ว
อันนี้คือข้าวคั่ว
โอ้ย
ถ้ามันแข็งหลายก็เอาน้ำที่มันสุกแล้วนี่ใส่อีก
อืมแล้วก็มันสิก็ไหลขึ้นอีก
มันก็หลายขึ้นอีก
ผมอืดน้ำลายสิบเทื่อแล้ว
<laughs> อย่าอื่นอย่าอื่น
ห่วยบ่อื่นเองนะมันแซ่บแฮง น้ำปลาป่ะ
อันนี้คือน้ำปลาเนี่ย
ใส่น้ำปลา
ยายเอาน้ำปลาใส่
ปรุงตามมักคือว่าเนาะผงนัวมัน
เอาผงอันนี้คือผงนัวเนี่ยเอาใส่
ลาบบ่ใส่น้ำตาลนี่เนาะ
บ่ล่ะบ่บ่แม่นแนวใส่ลูกเบิ่งแม่ยามเบิ่งแม่ยามเบิ่งบัดนี้
เบิ่งนะครับ ยังบ่ได้ใกล้ได้ละ
ก็สิได้ละก็สิได้ละ
อีกจักหน่อย
อ๋อใส่อีก
มันฟูขึ้นอีหลีอะเนาะ
โอ้กระปูขึ้นแล้วเนาะเอ้าบัดนี้ จะคู่หู้ตอนนี้บัดนี้
เอาบ่เถียงอีกแล้ว
หู้ตอน เถียงอีกแล้วอย่าเถียง
ลูกเถียงมื้อนี้ย้านถูกสากแม่อยู่
เอาบัดนี้
โอ้เป็นลาบแล้วบัดนี้
มึงเอาจกเอานี่ออกซะเอาจกอันนี้ออกซะ
ขวดเอาเลยบ่มา
ขวดเอาเลยบัดนี้
อืม
หุ่นมันยังแข็งอยู่เด้หั่นน่ะ
เสร็จแล้วครับ ไม่กินแล้วบ่
แม่สิกินอยู่แล้วมื้อนี้แต่ว่าแม่สิคั่วให้กิน <laughs>
งั้นขัวแสดงว่าบ่แม่นแล้ว เป็นขัว หิวแล้วไปขัวเฮา
เอาคั่วบัดนี้คั่ว
แล้วก็หอมเฮานี่ล่ะ
เดี๋ยวมันสิดังบุ๊บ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 ขึ้นมา
กุบมันบ่ได้ดังกุบกิ๊บกุบกิ๊บอ่ะ
<laughs> เห็นบ่
อืม
นี่ล่ะตะกี้เพิ่นบอกเอาไปเซ็ตนะลูก
โอ้ หญ้าเขียว <laughs> ไปเสียจั่งใด
เอาไปเซ็ตเอาไปเซ็ตว่าน่ะ
เอา อันนี้เดี๋ยวอันถ่ายมันฟดขึ้นมานี่ครับเห็นมันนี่เพราะว่าเฮามันมีน้ำมันก็เลยสิฟดขึ้นมาเฮาก็คนมัน
เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย อย่าฟ้าวลูกอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวคนมันเป็นแบบเป็นแบนแบนซะก่อนเป็นใบซะก่อน
อ๋อมันสิเป็นบ่เป็นตอน
เออมันจะเป็นใบเป็นใบขึ้นมาดอก
เพื่อใบไม้นี่วะ
บ่ละ นี่ดอก
แต่ว่าบ่ไหม้หม้อแม่นบ่แม่
บ่บ่ไหมบ่ไหม
อ๋อมีน้ำคือว่านั่นล่ะ
ผู้เฒ่าสมัยโบราณมันก็กินรสแล้วแต่ว่าเฮาบ่กินละลูก โอ้ยมันสุกแล้วค่อยกิน อีกก่อนรออีกจักเบิด
อืมถ่ายจะมื้อนึงใกล้ได้ละ เดี๋ยวเราเตรียมกล้องเขามาซุ่มกัน มาเด้อพี่น้องมาซุ่มกันนะครับ ลาบปลาตอง โอ้ ก่อนละสุกแล้วครับ มาเด้อปะเนี่ยเพีย คนละ แซ่บแห้งเดี๋ยวจัดใส่จานก่อนมาเนี่ย
โอ
นี่มักพริกกระตื้มพริก
้
ลงไปเลยผักกระเดาห้องก็มีจีก็ได้ลวกก็ได้กินสดก็ได้ แกงห้องสดฮ้้อนๆ
โอ
นี่พอแล้วโอ้รวกเลย เสร็จแล้วครับพี่น้องมาเด้อครับพี่มีฮอตลูกโดดแจ็คลูกคือแม่สิโดดกะมื้อนี้แหละกล้องเขาหน่อยค่ะแม่
กองเขาใหญ่ขาลูก
ตายคักมื้อนี้ลูก
<laughs> เจ้าสิกินหรือบ่กิน
เจ้าบ่กินเจ้าตาย <laughs> กันในหมอลำมานะ เจ้ากินบ่เบิดเจ้าตายไปเลยอ่ะจัดการแม่
เอาเอากินรสลูกกินรส
มื้อนี้อยู่ได้แมคโครมาอ่ะจัดการ
เดี๋ยวซี่มึงน้ำซุปกันนะ น้ำแกงน้ำแกง
ผักกระเดาก็โอ้ ทำภาษาไทยผักสะเดาแม่นเนาะ
สิแม่นตัวมาเด้อพี่น้องกินลาบปลาตองเด้อ
เอาไปเผา นับตอง
บ่สิว่ามาเด้อกินลาบแล้วบ่แม่นลาบปลาตอง
สดก่อน
อันนี้แม่เผาเอาเลยลูกสุกเอาเผากิน เป็นจั่งใด แซ่บบ่
นัวนัวนัว จัดการเอาคุยแม่ผมจะได้คุย
น้องแมวพาคุยเด้อ
คักบ่คักขนาด บ่แม่นลาบแล้ว
ลาบปลาตอง
อืม นัว
มันก็แซ่บนะผู้ใดเฮ็ด <laughs>
หย่องเจ้าของ
เอาบักลาเป็นคนเฮ็ด
โอ้แม่ย่องผม
แม่น
แม่ปรุงครับดิ ข้าวอัน แต่ว่าเผ็ดเนาะ
กินที่มันเผ็ด สดกินก็ได้ มันสิบ่เบิด
เพราะเอาแบบ มีแบบสดแห้งอยู่ด้วย
ผักกระเดานี่คันกินดีมันสิบ่ขมหลายดอก
อืม
บ่คือสุก ผักกระเดา กินดิบเลย
ผักกระเดา
ผู้เพิ่นบ่มีผู้เพิ่นอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยบ่มีต้นเพิ่นคือสิอยากอยู่ดอกเนาะ
ปลาพวกนี้หมังขายอยู่อืมโขมมาตัวผมกิน
ผักกระเดามันก็ต้องขมอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่ามันขมหลายขมน้อย ผักกระเดาหวานบ่มีดอกลูก
ผมโดดก่อนเด้อ
โดดเลยโดดเลย
พร้อมละที่คุยที่สดตามสไตล์
อืมคันเว้าเรื่องผักกระเดาเสื่อมนี่มันสิบ่น้ำตาลหลายปานใดหึ
หืม
ผักกระเดา
แซ่บพี่น้อง อืม
ปลาตัวนั้นมันจะกิโลบ่น่ะเนาะตัวใหญ่ตัวใส่กระดอกกระเดีย
อืมทั้งคุยทั้งซ่อน ใส่ไปเลย ทั้งเผ็ดกับ พริกผงลงอีก
แม่น
อืมกระเดา
เดี๋ยวแต่เฮามักเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บเลยครับ แซ่บขนาด ลองสิได้ป่ะแล้วก็ตักจังสินะ อืม
มะเขือเนี่ยเอามะเขือน่ะ
อืม ผมกัดบ่ได้ มันสิเบิด
แม่ไปได้ง่วง
ว่า
ยายนั่นเรากินมะเขือ กินน้ำกันสองคน
อืม
แล้วว่ามึงกินทั้งนอกแล้วกูกินทั้งในนั่นแม่ก็หัวพ่อแม่
ไม่ถึง
อืม เราสิกินไม่แม่กินอันนี้เราสิกินอันข้างใน
อืมไม่
คนตะกี้ลูกผู้บ่าวผู้สาวไปเล่นกันเว้าแล้วเว้าอีก
ว่า
ผู้ยะผู้บ่าวยางมาใส่เกือบดังกลับกลับมาผู้สาวไม่แน่สิเว้าว่า อ้ายอ้ายเกือบเจ้าคือดังดีแท้ซั่นกลับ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 มานะ
ย่องกันนะ
ว่าอยากกูถามผู้บ่าวนะ
เคินกันนะ
เขิน ถ้าผู้บ่าวว่าคุยบ้านแห่งดังดีกว่านี้ <laughs>
บอกแกนะ
แม่แม่ของแม่นี่ยายบอกสู่แม่ฟัง มีลูกชายคือแม่นี่มีลูกชายสองคนจังซี่
ไปยัง
บ้านนั้นเพิ่นตำเพิ่นตำ
อืม
เพิ่นตำข้าวเมา
อืม
โคกม่องอยู่ไกลเพิ่นข้างแก่บ้านทั้งนั้น
บ่
คันยินข่าวผู้สาวเพิ่นนั่นผู้บ่าว ถ้าผู้ใดมีผู้สาวตำข้าวเมาผู้บ่าวสิไปจอบโลด บ้านนี้ก็ไปตำ อยากกินก็บ่กล้าขอกินนะนะ
อายบ่
อายอายแม่ผู้สาวนำอายผู้สาวนำ วันนี้ไปกอดไปกอดกอดโคกม่องเสียขอกินนะครับ แม่เลยว่าเอ้า คันเจ้าเห็นเฮียนี่ขอบ่ให้ลูกสาวเจ้าเรียซั่น เขาสิออกสิก็เฮียนะมันสิเฮียนะกอดลูกสาวจังซี่
อืม อืม
กอดอยู่จนฮอดแก้ง
ว่า
<laughs>
เพิ่น แม่เฒ่าวางใดมันแม่ยายวางใดมัน
แม่ยายก็ผู้เฒ่าแม่เฒ่าก็หัวว่าโอ้ยซื้อ
แล้วแกล้งมันบ่เออแล้วแกล้งเราบ่
ซื้อก็ซื้อโพดซื้อเหลือเนาะถ้าเพิ่นว่าเนาะบัดนี้ แม่ผู้บ่าวหรือว่าเอ้าลูกเป็นหยังคือนานมาแท้เป็นหยังจนสิแกล้งลูกก็คือยังเฮ็ดหยังอยู่ว่าซั่น
อืม
ไปนำเพิ่นแหล้ว เฮ้ยไปเบิ่งเขาตำข้าวเมาพุ่นเด้ว่าซั่นเนี่ย
เออไปซ่องมึงอีหลีป่ะเนี่ย
ไปส่องเบิ่งลูกลูกลูกทั้งนอนหลับทั้งจังซี่นะคันคันสิหลับอีหลีก็ย้านก็ย้านข้าวเมาเหียบ่ได้
อืมอืมมักลูกสาวเพิ่นเด้อ
มักลูกสาวเพิ่นคนตะกี้มันมันเป็นคนซื่อจังซี่นะ
อืมอิ่มแล้วดิ ข้าวเนาะเฮา ปิดกล้องเขากัน
อืม
กล้องละจักบาทแม่ว่า
จัก
กล่องละห้าร้อย
แม่นบ่
แม่น
ใส่เขาว่าสองกระสอบ
โห เว้าไป จากประมาณคุหน่อยนึงนี่แหละมาลาพี่น้องขอบคุณหลายๆแล้วครับผมขอบคุณที่มากินข้าวซุ่มกันแล้วก็มาลาบปลาตองใส่กันเนาะแล้วมื้อหน้ามีหยังแซ่บๆมาซุ่มกันใหม่แล้วมื้อนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวจะแม่อวยพรให้เก่า
ค่ะ ยายก็สิว่าคือเก่าล่ะพี่น้องเด้อ ผู้ไปขายไปค้าก็มีเงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อผู้เพิ่นนั่งอยู่บ้านก็มีเงินหมื่นเงินแสนเด้อพี่น้องเด้อมีความสุขสู่คู่สู่คนขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวเฮากินหยังเฮาก็กินนำกันเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดให้กันเบิ่งขอบคุณอีหลีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมมือเฒ่าเด้อ
ครับ แมน ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมเด็กหน่อยเด้อ
ลาบปลาตองก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้
ครับผม
อ
มื้อหน้ามาซุ่มกันเด้อครับ
ผักกะเดาก็มาเอาเด้
โอ้หลายแห้งย่ำนี่
อ
หลายอีหลี